โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
ถูก เอาล่ะสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮาเฮ
สวัสดีครับ เฮ้ อ้าวเป็นประจำนะฮะพบกับผมหยองลูกหยีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ครับผม
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 23 มกราคม
ครับ
2556 นะครับเผลอๆแป๊บๆเดียวจะสิ้นเดือนแรกของปี 56 แล้วนะครับ
นั่นไง
อีกไม่นานก็จะตรุษจีนนะฮะแล้วก็จะมี
ตูดจีนก็ตูดลาว
โอ้ตรุษลาวตรุษไทยเรามีหมดเลย
มีหมด
นะฮะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้นะฮะทางเบาใจทีวีนะครับพอใจ Channel แล้วก็ www.pojaichannel.com นะครับ
ครับ
แหมอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะพี่หยองเนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลงโอ้โหเมื่อ2 วันไปที่ชัยภูมิหนาวมากนะฮะไปที่อำเภอบำเหน็จนรงค์
แล้ว โอ้บ้านเราเนี่ยกรุงเทพนี่ก็อย่างว่านะฮะช่วงเช้าๆก็จะหนาวนิดนึง
โอ้ตื่นเช้ามานะตักน้ำในโอ่งดังแก๊กแก๊กแก๊ก
โอ้แสดงว่าน้ำเย็นเป็นน้ำแข็ง
มันไม่น้ำไม่ในโอ่งไม่มีน้ำ
โถ่ <laughs> เอาละท่านที่อยากจะสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดนะฮะ
ก็
ก็มีเนี่ยฮะชื่อทีมงานของ
ช่วงเวลาของบ่ายซ่าจะมีเบอร์ขึ้นเป็นระยะเป็นระยะหรือสอบถามโดยตรงกับผมก็ได้นะฮะ
ครับผม เบอร์ตรงของ
0800224545
เอาละครับอ่ะช่วงนี้มาสนุกสนานกันกับช่วงแรกครับกับแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ะมาถึงเรื่องแรกของวันนี้ดีกว่านะพี่หยองนะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องอะไรกัน
ถ้าเกิดว่าทำผิดเนี่ยถ้าเกิดเป็นคดีความอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าแบบว่าผู้ต้องหานะฮะพูดเท็จนี่ตำรวจเขาจะมีเครื่องจับเท็จ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ตำรวจไทยเก่งมาก
อือฮึ
เก่งจริงๆนะ
เก่งยังไง
เอ้าขนาดนี้เขาเคยฝึกร่วมกันมาแล้วประเทศไทยได้ที่หนึ่งครับ
โอ้เพราะว่าเก่ง
ปล่อยกระต่ายเข้าป่าอ้อย
อ่า
ตำรวจอเมริกาหาครึ่งชั่วโมงไม่เจอ
ฮะ
ญี่ปุ่นหา2 ชั่วโมงไม่เจอ
แล้วไทย
ไทยเข้าไป5 นาทีเจอเลย
เพราะอะไรฮะ
เจอแพะไม่เจอกระต่าย
อ่ะไปดูครับเครื่องจับเท็จครับผม
โอเค
เดี๋ยวนี้ผมชอบนะฮะวิวัฒนาการของกรมตำรวจเนี่ยเขาดีนะ
ทำไม
เขาโอ้โหซื้อเครื่องกันได้มาเลยไอเด KT20 อะไรอะ
โอ้โห เชยมากเลย
สวยนะมันเป็นเครื่องยาวๆแล้วก็มีสายไอเคก็อะไรนะคลองทีถม20 20เครื่องนี้คลองถม20 บาทอะไรอะ
ทุย
จับระเบิด
อันนั้นเขาไปตรวจจับระเบิดวัตถุระเบิดนี่เขาจะรู้
เออ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เครื่องมือทันสมัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เยอะ
เยอะ เออ
นี่ผมรู้จักตำรวจคนหนึ่ง
ท้องปัก
ใช่เลย
มักกะสันเด้
ทองปักเพื่อนกัน
นี่เออ
นี่ทองปัก เขากลับจากสอนอมาวันนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสมา
ทำไมอะ
ก็ที่สอนอเนี่ยเขามีเครื่องจับเท็จรุ่นใหม่เข้ามาจากต่างประเทศนำเข้าอ่ะ
เฮ้ยผมดูข่าวตอนนี้เขาเพิ่งตอนนี้ตำรวจเขาเข้ามาแล้ว
ใช่ไงทองปักก็ขอยืมทางสอนอนะเอากลับมาที่บ้าน
เนอะ
เพื่อจะลองจับเท็จคนที่บ้านดูซิว่าตลอดชีวิตที่อยู่กันมาลูกเมียนี่โกหกเราบ้างหรือเปล่า
อ๋อลองใช้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่
เออ
พอเอากลับมาถึงที่บ้านปุ๊บ เรียกลูกชายมาเลยต่อหน้าเมียเลยโชว์เลย
เออ
แอบเปิดเครื่องจับเท็จวางไว้ข้างหลัง เรียกลูกมาถามเลย
อืม
น้องป๊อป วันนั้นที่น้องป๊อปบอกว่าไปเรียนกวดวิชาน่ะจริงหรือเปล่า
เออ
ลูกชายก็ไม่รู้ว่าพ่อมีเครื่องจับเท็จ
ใช่ไหม
ตอบเสียงดังเลยจริงครับพ่อเครื่องดังตีด
นี่คือแสดงว่าโกหก
โกหก
เอาแล้ว
พ่อโมโหแล้วถามต่อบอกมาตรงๆวันนั้นแกไปไหนมาเจ้าป๊อป
เออ
อ๋อผมไปติวหนังสือที่ห้องเพื่อนตีด ดังใหญ่เลยเอายิ่งโกหกมากยิ่งดังมากนะ
ดังอีกแล้วเออ เออเออ
โอ้พ่อบอกแกรับความจริงมาแกไปไหนมา ผมไปเที่ยวมาครับพ่อ ไม่ดังเลย
เฮ้ยแสดงว่านี่พูดจริง
พ่อรู้เลยที่ผ่านมาโกหกโมโหดิ
อืม
ทำไมแกทำตัวแบบนี้โกหกพ่อทำตัวเหลวไหลสมัยฉันรุ่นแกฉันไม่เคยเหลวไหลเลยตืดเอา
อ้าวปากก็โกหกท้องปากก็โกหกเหมือนกัน
เวน เครื่องดังอะดิ
เออ
เมียกำลังรีดผ้าอยู่เห็นพ่อลูกทะเลาะกัน
เออเออ
รู้สึกไม่สบายใจก็หันไปบอกกับสามีว่าจะไปดูทำไมเธอนั่นลูกเรานะตืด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 
เดี๋ยวพูดดังทีขนาดนี้
ดังทีดิ
แล้วเป็นลูกใครวะเนี่ย
ก็ถึงว่าดิ
เดี๋ยวก็ไปเที่ยว
ทำไมอ่ะ
ลองไปถามเมียกันบ้าง
โอ้โหเดี๋ยวเครื่องระเบิด
เออ
ได้ผลดีเกินไป
เออ มีประโยชน์มีประโยชน์
มันดีเกินไปไง
ครับผม
<laughs> มาดูแก๊กที่สอง
อืม ฮะ
แก๊กที่สองที่เขาบอกว่าของขวัญผิดกล่อง
อืม
เคยได้ของขวัญผิดกล่องไหม
โอ้ย ผมอะไม่เคยฮะแล้วพี่หยองอ่ะ
<laughs> เคย
เคยจริงเหรอ <laughs>
<laughs> ไปดูเดี๋ยวมันจะเหมือนกัน
โอเค
ไปดูที่มันผิดกล่องยังไง
อ่ะไปดูครับ
เอ้ยคนมีความรักก็ดีนะ
โอ้ยเป็นสีชมพูแก้มเป็นสีชมพูคนมีความรักอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
แต่คนที่รักกันแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ดีแต่คนที่รักกันแล้วมันต้องอยู่ห่างกันเนี่ยพี่มันจะลำบากใจไหม
ลำบาก
อืม
ที่จะคิดถึงกันด้วยนะ
เราจะคิดถึงว่าเราจะทำยังไงให้หายคิดถึงได้
อ้าวก็นึกถึงสิ่งดีๆไว้เด็
อืม
เหมือนกับแฟนกันคู่หนึ่งไง
เออเออ
อันนี้ นี่ได้ทุนไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ
โอ้
แต่ผู้ชายเรียนเก่งอ่ะ
อืม
เรียนจบก่อน กลับมาบ้านเราประเทศไทย
ใช่
ก็มานอนคิดถึงแฟนเอ๊ะ นี่เป็นปีนะกว่าจะได้เจอกัน
อืม
คิดถึงกันทำไงดี
ทำไงทำไง
ก็เลยคิดได้
อืม
ว่าที่นู่นอากาศหนาว จำได้ว่าแฟนไม่เคยใส่ถุงมือเลย
โอ้
ก็เลยจะซื้อถุงมือ ส่งไปให้แฟน
โอ
ที่ประเทศอัง้กฤษ
ดีดีเลย
ซื้อที่บ้านเรามันราคาถูกอะ
ใช่
ไปเดินห้างแต่เช้าเลย ก็เลือกถุงมืออย่างดีเลยเอาราคาพอที่ตัวเองจ่ายไหว
อ่าใช่ใช่
นะ ปรึกษาถามพนักงานให้พนักงานลองใส่ดูว่ามือเท่ากับแฟนเลยอะไรเรียบร้อยก็เอาเลยใส่กล่อง
เออ ใส่กล่องอ่า
ให้เขาห่อของขวัญให้
อืม
นี่วันนั้นที่ห้างคนเยอะชุลมุนวุ่นวายไปหมด
เออ
ไอ้ตรงจุดเคาน์เตอร์ที่ห่อของขวัญก็ดันสลับกล่องกันนะดิ
อ้าว
ดันเอากล่องกางเกงในนะมาแทนกล่องถุงมือ
อุ้ย
ผู้ชายก็ไม่รู้ห่อแล้วก็รีบเลย
โอ
ส่งไป้ต่างประเทศ
เออ
พร้อมกับจดหมาย <laughs> เขียนข้อความแนบไปกับกล่องของขวัญนี่แหละ
เออ ส่งไปนู่นเลย
ส่งไปให้แฟน
เออ
แฟนไปถึงก็ดีใจเด้
อืม
ยังไม่ทันได้อ่านจดหมายเปิดกล่องดูก่อนก็ส่งอะไรมาให้
เออเปิดปุ๊บ
เปิดปุ๊บมาเจอกางเกงในเด้ก็เลยเปิดจดหมายดูข้อความที่แฟนเขียนมายิ่งช้ำใจหนักเลย
อ้าวช้ำใจยังไงอะพี่
ผมพยายามสรรหามันมาให้คุณ เพราะผมเห็นว่าคุณไม่เคยใส่มันเลยเวลาไปไหนกับผม
อุ้ย
แล้วยังมีข้อความต่ออีกนะ
ยังมีต่ออีกว่า
และผมก็พยายามเลือกหาแบบสั้นๆเวลาคุณใส่แล้วคุณจะได้ถอดง่าย
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
ก่อนผมจะตกลงซื้อผมยังให้พนักงานขายเขาลองใส่ให้ดู
โอ้ยเป็นเรื่องแล้ว
พอพนักงานขายใส่เสร็จผมยังเอามือเข้าไปจับ รู้สึกว่ามันนุ่มจริงๆ และก่อนจะส่งให้เนี่ย
เออ
ผมยังฝากรอยจูบของผมไปด้วยนะครับ
โอ้ยจูบที่กล่องไว้เหรอ
โอ้
ตายแล้ว
โอ้ เวรจริงๆเลยไม่ถึงอาทิตย์
ทำไม
แฟนส่งจดหมายมา
จดหมายว่า
แกกับฉันจบกันไอ้โรคจิต
เอ้าซื้อถุงมือให้ไปจบกันทำไมอ่ะ
ก็ส่งกางเกงในไปก็นึกว่าจูบกางเกงในเสือกให้พนักงานลองขายโอ้ย
โอ้ยนี่มันเรื่องเข้าใจผิดกันแล้ว
เข้าใจผิดแล้ว
อืม
นี่ลองจูบอ่ะทนไหวไหมล่ะโรคจิต
ผิดกล่องด้วยแล้วก็แฟนเข้าใจผิดก็เลยต้องเลิกกันนะ
ผิดหลายอย่างเลยล่ะถ้าอย่างเงี้ย
ครับผมอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักดื่มเจนฟูดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮา
แจกซ่าฮาเฮ
เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2รายการครับช่วงแจกซ่าฮา
แจกซ่าฮาเฮ
เฮ นะฮะอย่าแจกไปชมกติกากันเลยครับ
จ้ะ
แจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 9
เอาละครับคุณผู้ชมรับทราบกติกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะฝากซ้ำย้ำเตือนด้วยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะฮะโทรมาร่วมสนุกกับเราแล้วได้รับของรางวัลไปปรากฏว่าสายหลุดแล้วไม่ได้แจ้งที่อยู่เอาไว้โทรติดต่อกลับก็ไม่ได้ทีมงานพยายามโทรแล้วก็ไม่ติดนะฮะก็ภายใน1
ฮะ
อาทิตย์นะครับถ้าโทรไม่ติด เราก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับเอาละครับสายแรกมาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ชื่อจริงจ้า
ปวินประนอมค่ะ
คุณประนอมนะฮะโทรจากจังหวัดอะไรครับ
ปัน
โคราชค่ะ
โคราช
โคราชอีกแล้วนะฮะ
อำเภอปากช่อง
อยู่ปากช่องมาจ้า
นนทไทยค่ะ
อยู่โนนไทยเนาะอ้าวอากาศเย็นไหมฮะหนาวไหม
โนนไทย เมื่อ2 วันไปมัน
กลางวันร้อนค่ะ
ก็
กะลากลางวันร้อนกลางคืนหนาวเนาะอ้าว
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
คุณประนอมนะฮะป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผม
แผ่นป้ายต่อไปครับ
เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ฮะ
ใหญ่นะฮะใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ใหญ่ครับ
ครับผมคุณประนอมรบกวนปิดเสียงทีวีด้วยครับเสียงลูกดังมากเลยครับ
แผ่น ปิดเสียงทีวี ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะ
ปิดเสียงทีวีก่อนนะครับ
แผ่นป้ายสุดท้ายครับ
ปิดยังฮะ
ค่ะ
แผ่นสุดท้ายครับ ยังไม่เบาอีกนะยังมีได้ยินเสียงอยู่นะฮะ เล็กเลยเล็กเลยเปิดเลยครับ
กองเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเอ๊โชคดีเลยโชคดีเลย
สายแรกก็โชคดีนะครับ
โอ้โห
คุณมีสิทธิ์เปิดป้ายของรางวัลนะฮะเจนิฟูด1 2 3 4 5คุณประนอมเอาป้ายไหนครับ
เบอร์5ค่ะ
เบอร์ 5 โอ
เบอร์5 ครับผม้
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก
เบอร์ 5 แต่งงานฉันเลย อกหักเป็น
เป็น
โอ้โห
โนนไทย
สายแรกสำหรับวันนี้นะฮะยินดีด้วยนะฮะจากโนนไทยโคราชครับคุณประนอมครับ
โอ้โหรู้สึกจะเบิ้ล2 อาทิตย์เลยหรือเปล่า
ให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์เลยนะครับทีมงานนะครับยินดีด้วยนะครับเอาละครับอ่ะ
โอ้โห โอ
พี่
้ไม่น่าเชื่อ
นี่นะฮะถือว่าป้ายแรกนี่ก็แจ็คพอตแตกเลยนะแต่ยังมีอีก4รางวัลนะฮะ
ฮะ
วางหัวสนิทด้วยนะฮะคุณประนอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
นงรักค่ะ
คุณนงรักจากจังหวัด
อยุธยาค่ะ
อายุทยาดินแดนบ้านเก่า
อยุธยานะครับ คุณนงรักนะฮะ พร้อมเลยนะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง เล็กครับผม
เล็กครับ
ป้ายต่อไปครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ของเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
เล็กนะฮะขอให้เล็กขอให้เล็กอุ้ยเล็กครับ
เล็กครับผม ลุ้นป้ายสุดท้ายนะฮะจะถูกเบิ้ลหรือเปล่านะครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่โอ้
กล่องใหญ่เลยครับผมเป็น
ยขายดีขายดี เฮ้ยของใหญ่โอ้ยสองป้ายเฮ้ยทำไมออกเลย
โอ้โห แม่วันนี้สองสายแรกตอบถูกเลยนะฮะอ้าวคุณนงรักครับมีเจนิฟูด1 2 3 4ครับป้ายไหนครับ
สี่ค่ะ
4ครับผม
สี่โอ้โห
<laughs> เป็น
เป็น ไปแล้ว
โอ้ยนะฮะได้รับนะฮะ เจนี่ฟู้ดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเรานะครับมูลค่า 2,200 บาทยินดีด้วยนะฮะเป็นกล่องเล็กครับคุณนงรักครับให้ชื่อที่อยู่กับทีมงานไว้เลยนะครับ
โอ้โห โอ้
นะฮะกติกาง่ายๆครับคุณผู้ชมนะครับพยายามที่โทรเข้ามาร่วมสนุกแล้วปิดเสียงทีวีด้วยนะฮะแล้วเราจะได้ยินชัดเจนครับถ้าเกิดไม่ปิดเสียงทีวีหรือเบาเสียงทีวีเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเราชัดเจนนะครับขอความกรุณาด้วยนะ 026922818 ถึง 9 อยากสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดเครื่องดื่มน้ำดื่มเพื่อสุขภาพของเราก็หมายเลขโดยตรงกับพี่หยองเลย
0800224545
จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับผมสวัสดีครับ
จัด ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
สายชนค่ะ
จากจังหวัดอะไรจ๊ะ
โคราชค่ะ
โคราชล้านเปอร์เซ็นต์
โคราชอำเภออะไรสายชน
อำเภอปากช่อง
ปากช่องค่ะ
นั่น
โอ้โหปากช่องนะแหมโคราชนี่แฟนคลับของรายการเรานะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เป็นประจำเป็นประจำ ใหญ่ครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
เล็กนะฮะขอให้เล็ก ขอ เล็กถูกต้องครับโอ้โหวันนี้ทายแม่น
เอาแล้วครับแหมวันนี้พี่หยองมาเฮงจริงๆเลยนะฮะ
วัน นี้แม่นทุกสายฮะ
ป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่โอ้โห
ใหญ่นะ
โอ้
เป็น
เป็น
กล่อง ใหญ่ครับผมโอ้โห
ใหญ่ครับเอาละ
ถูกนะฮะ
สามสายแรกไม่มีพลาดแม้แต่สายเดียวนะฮะโอ้โห
เปิดป้ายนะฮะ1 2 3ครับผมป้ายไหนครับ
เบอร์2ค่ะ
เบอร์ 2 นะฮะของรางวัลเป็น
เบอร์สองเบอร์สองเป็นอะไรเป็น
นายพันนะครับโอ้ยรับเงินสด
โอ้โห
1,000 บาทนะฮะคุณสายชนยินดีด้วยนะครับให้ชื่อที่อยู่กับทีมงานไว้ด้วยนะครับ นี่ง่ายๆแบบนี้อยู่ที่ดวงของท่านนะฮะแหม มาอีกแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยปิดเสียงทีวีด้วยนะฮะ ชื่ออะไรครับ
อนุสาค่ะ
อนุสาเหรอครับ
จาก
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
จากโอ้โห
กรุงเทพอยู่แถวไหนจ๊ะ
เดี๋ยวมอบางกะปิค่ะ
เดอะ
อ๋ออยู่แถวบางกะปินี่เองนะครับแหมชมรายการของเรานานยังครับ
บางกะปิ
นานแล้วค่ะ
เพิ่งโทรติดครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ
โอเคข้อให้ได้ครับวันนี้ครับคุณอนุสาครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผม
สายแรกขอให้โชคดี ใหญ่ครับ
แผ่นต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เอาใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะฮะขอให้ใหญ่
เอาใหญ่
เป็นเล็กครับโอ
โอ้
น่าเสียดายทีเดียว
ไม่เป็นไรครับคุณอนุสานะฮะพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะฮะยินดีด้วยนะครับอ่ะวันช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวพักดื่มเจนิฟูดสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ฮ่าเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ตาตา เลตุงเปตาลาเลตุงเป
ติงเปลาลาเลตัว เอาละอ้าวแม่
กลับเข้า
กลับเข้าสู่
ช่วงที่สองของการแจกซ่าฮาเฮนะครับเอาสายแรกมาแล้ว
ครับ
ไม่น่าเชื่อวันนี้นะฮะ
ครับผม
วันนี้ของแม่นแม่นแม่นทายแม่นทายแม่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
โคราชครับ
โคราชอีกแล้วครับท่านโคราชอำเภออะไรฮะ
ปากช่องครับ
ปากช่องนะฮะ
ปากช่อง
อ่ะพร้อมเลยนะพร้อมเลย อะไร
คุณอะไรครับผมชื่อจริงครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชัยชาญครับ
ฮะ
ชัยชาญ
ชื่อ ชัยชาญเหรอฮะอ๋อ
ชัยชาญโอ้คุณชัยชาญนะฮะแผ่นป้ายแรกเปิดเลยชัยชาญ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่แล้วเอาเล็กครับ
กล่องเล็กนะฮะกล่องเล็กใช่หรือไม่เล็กหรือไม่เล็กหรือไม่เป็นใหญ่ครับ
กล่องเล็กนะฮะกล่องเล็กนะฮะ เพชร อ๋อ
คุณชัยชาญเป็นกล่องใหญ่นะฮะมันก็เป็นแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะมันสองแผ่นเท่านั้นนะฮะสองแผ่นป้ายเท่านั้นนะฮะเล็กกับใหญ่เท่านั้นนะฮะ
ครับผม ฮะ ครับผมใช่ครับ ครับผม
สายต่อไปมาเลยครับ สายหลุดสายหลุดนะฮะ 026922818 นะครับกล่องเล็กกับกล่องใหญ่เท่านั้นนะครับหรือท่านสนใจจะสั่งเจนี่ฟู้ดก็ 0800224545 นะครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
รณชัยจากชัยนาทครับ
รณชัยจากจังหวัด
คุณรณชัยจากชัยนาทนะฮะโอ้โหนี่
ครับผม
ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าฮะ
ครั้งที่สองอะโทรติดครั้งที่สองอะจำได้
อ๋อเคยโทรติดแล้วเคยโทรติดแล้วคุณ
อ่ะ
รณชัยพร้อมนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กฮะ แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ไปเลย
กล่องใหญ่นะฮะขอใหญ่ครับขอใหญ่ครับ
คุณรณชัยเป็นกล่องเล็กนะฮะแหมน่าเสียดายจริงๆเดียวพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับคุณรณชัย
โอ้เล็กครับผม ครับผม
เอาละสายต่อไปมาเลยครับ เราอยากให้ถูกหมดเลยเราจะได้ตั้งรางวัลใหม่ วันนี้เราแจกกันจริงๆนะฮะ
ครับผม
โทรมาเลยครับโทรมาเลย026922818นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อรุณสวัสดิ์จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์จากสุรินทร์นะฮะแฟนประจำของเรานี่เอง
โอ้โห ขาประจำ ครับผม
คุณอรุณสวัสดิ์พร้อมนะครับ
ค่ะ
แผ่นป้ายแรกเปิดเลยเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะฮะขอใหญ่ครับผมขอใหญ่ครับ
ใหญ่ขอให้ใหญ่เลยคุณต๋อง ใหญ่ไปเลยจะได้แจกหมดเอาเป็นกล่องเล็กอีกแล้วไอ้มาแม้วันนี้คุณต๋องไม่ยอมแจกอีกแล้วนะฮะ
โอ้โหเล็กนะครับผม ครับผม
ผมอยู่ฝั่งนู้นผมแจกอย่างเดียวเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหลครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออนุรักษ์ครับ
คุณอนุรักษ์จากจังหวัด
โคราชครับ
โคราชบ้านเองนะจากอำเภอ
โคราชอีกแล้ว
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาอำเภออะไร
ปากช่องครับ
ปากช่องคุณอนุรักษ์ครับแผ่นป้ายแรกเปิดเลยคุณอนุรักษ์ เปิดนะครับ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กนะครับขอให้เล็ก
เล็กนะขอ
เล็กเอาเล็กเล็กจริงๆด้วยแผ่นป้ายสุดท้ายครับแผ่นป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูด
เล็กจริงๆด้วย
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่เลยเหรอ
ขอให้ใหญ่ใหญ่
ขอให้ใหญ่ไปเลยใหญ่ใหญ่ด้วยเอาใหญ่แจกแจก
ใหญ่จริงๆด้วยโอ้โห
แผ่นป้ายรางวัลเหลือ2แผ่นป้ายครับ
เจนิฟูด1เจนิฟูด3แผ่นป้ายไหนครับ
เอาแผ่นป้ายไหนครับ
เบอร์ 3ครับ
เบอร์ 3เบอร์3ขอให้เป็น
เบอร์3ครับ เป็น โอ้โห เป็นเสื้อนะฮะ
เสื้อครับ นี่
มูลค่า700 บาทครับเป็นเสื้อของเจนิฟูดสมุทรสงครามนะครับนี่นะฮะ
เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้เลยครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้นะครับ
นะจัดซื้อที่อยู่ไว้เลยนะครับ
โอเคครับ โอ้โห
อ้าวมา
เอาละสายต่อไปมาเลยครับเราอยากให้หมดแล้วเราจะได้แจกใหม่นะฮะ สายต่อไปมาเลยครับ <laughs> เอา สวัสดีครับ
026922818 9 นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปิด
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อบุญทันค่ะ
คุณบุญทันจากจังหวัดอะไรครับ
บุญทาน
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีโอ้ยคนบ้านเดียวกันอยู่อำเภออะไรฮะเนี่ย
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรครับ
อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ปิ
อยู่อำเภออะไร
อ๋อ อำเภอชัยบาดาลค่ะ
ชัยบาดาลอยู่ตำบ้ล
โอ ตำบลอ่ะ
หนองยายโต๊ะค่ะ
หนองยายโตอ๋อนะนายกดิเลกเพื่อนกัน
อ๋อเหรอ
<laughs> น้องชายผมอยู่ที่นั่น
แผ่นป้ายแรก
เอาเปิดเลยคุณบุญทันเปิดเลยคนบ้านเดียวกัน แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กอ่ะ
เล็กขอให้เล็กอ่ะ
หอยเล็กครับผม
ขอให้เล็กอ้าวเล็กจริงๆด้วย
อ้าวเล็กครับผม
แผ่นป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ฮะ
หอยใหญ่ครับใหญ่ครับโอ้ย
อ้าวถูกด้วย คุณบุญทันไม่มีทางเลือกครับแผ่นป้ายรางวัลเหลือแผ่นป้ายเดียวเจนิฟูด1ครับ
ได้เป็นเปิดเป็น
เราเปิดเลย เป็นกาแฟนาโนชนิดผงนะครับ
ครับผมมูลค่า450 บาทนะฮะ
โอเคครับฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวจัดส่งภายใน1อาทิตย์นี้นะครับ
โอ้โห วันนี้นะของรางวัล
และวันนี้ก็เวลาห
หมดแล้ว
มดเวลา
นะฮะก็ไม่ละพรุ่งนี้ยังมีเวลา
ฮะ
นะฮะโทรมาร่วมสนุกกับรายการของเราได้อีกนะครับวันนี้ผมต๋องชวนชื่น
หยองลูกหยี
ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
ขอบคุณเจนี่ฟู้ดครับที่สนับสนุนพวกเราเป็นทางการ
ถูกต้องเลยครับพรุ่งนี้กลับมาเจอเราสองคนได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครัับ
บ